สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Crochet Aholic นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะเป็นกระโปรงถักโครเชต์ลายที่ สี่สิบแปด ของช่อง Crochet Aholic ค่ะ ท่านผู้ชมสามารถกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจาก Crochet Aholic ค่ะ แล้วก็มาเริ่มกันเลยนะคะ โดยเข็มโครเชต์ที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นเข็มโครเชต์เบอร์หกค่ะ ใช้ของ Tulip Japan เมื่อถักแล้วจะมีความถี่หรือความห่างของโซ่ หนึ่งจุดศูนย์ มิลลิเมตรนะคะ ไหมที่ใช้ก็จะเป็นไหมเบอร์สิบหก สีแดงนะคะ วิธีการนะคะก็คือ อันนี้เราก็จะเริ่มจากโซ่สิบนะคะ แล้วก็ถักพอหนึ่งคอนะคะอ่าโซ่สามพอหนึ่งคอเก้าครั้ง โซ่สามพอหนึ่งคอเก้าครั้ง ให้ตรงหลักนะคะ จนกว่าจะได้ความยาวรอบเอวที่ต้องการนะคะ อันนี้ตรงขอบนี้ก็จะมีเอ่อความกว้าง นะคะ ประมาณหนึ่งนิ้วครึ่งค่ะ หนึ่งนิ้วครึ่งนะคะ ลวดลายอันแรกที่จะใช้นะคะ ก็จะเป็น เอ่อ ลวดลายอันแรกที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อ่า ก็จะมีทั้งหมดสี่แถวนะคะ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ อ่า เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ ก็จะเป็นลายง่ายๆนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะโปร่งนิดนึงนะคะ อ่า โดย เมื่อเราถัก เอ่อ รอบเอวเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ ตรงนี้ก็จะ ก็จะเป็นช่องนะคะ ประมาณพอหนึ่งคอนี่สองนะคะ แล้วก็โค้งมานะคะ แล้วก็ปิดเพื่อที่จะทำเป็นกระดุมติดนั่นเองนะคะ อ่า เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ โดย อันนี้นะคะ ลวดลายที่ใช้ก็จะเป็น ก็จะเป็น เอ่อ โซ่ห้านะคะ ควักธรรมดาแล้วก็โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ ควักธรรมดาค่ะ อ่า แล้วก็โซ่ห้า สาม สี่ ห้า นะคะ แล้วก็ควักธรรมดา ก็คือหนึ่งแถวเราก็ใช้โซ่ห้าแล้วก็ควักธรรมดานะคะ สาม สี่ ห้า แล้วก็ควักธรรมดานะคะ อ่า อ่า เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ โซ่ โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ แล้วก็ควัก ควักธรรมดา อ่า แล้วก็โซ่สองนะคะ แล้วก็พอหนึ่งคอ ก็เป็นอันจบแถวแถวแรกนะคะ แถวแรกก็คือ จะใช้ห่วงตรงนี้ใช้สองห่วงนะคะ แถวถัดมานะคะ โซ่สามนะคะ เป็นหลัก แล้วก็โซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็เรียบร้อยแล้ว นะคะ แล้วก็โซ่โซ่สาม หนึ่ง สอง สามนะคะ แล้วเราก็ควักธรรมดาค่ะ ควักธรรมดานะคะ ในช่องถัดมานะคะ เราก็จะ ในช่องถัดมา เราก็จะเป็นพอหนึ่งคอสี่ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ โซ่สี่ อ่ะแล้วก็พอหนึ่งคอที่เดิมนะคะสี่ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ แล้วก็ควักธรรมดาค่ะ แล้วเสร็จแล้วนะคะก็จะเป็นโซ่เจ็ด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็ควักธรรมดานะคะ อ่าแล้วก็โซ่เอ่อพอหนึ่งคอสี่ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่อ่าโซ่สี่ อ่าแล้วก็ พอหนึ่งคอนะคะ พอหนึ่งคอ สี่ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ แล้วเราก็ควักธรรมดาค่ะ แล้วก็โซ่สาม หนึ่ง สอง สามนะคะ แล้วก็พอสองคอนะคะ ถักแน่นนิดนึงนะคะ ก็เป็นอันจบแถว เสร็จแล้วนะคะ ก็แถวที่สามนะคะ โซ่หนึ่ง แล้วก็ ควักธรรมดาตรง ตรงหลักแรก เสร็จแล้วก็โซ่หก เออโซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ แล้วก็มาควักธรรมดาค่ะ เสร็จแล้วก็โซ่สิบเอ็ดเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด นะคะ อ่า แล้วก็มาควักธรรมดานะคะ ตรงนี้นะคะ แต่ตรงนี้ไม่ไม่ต้องทำอะไร แล้วก็โซ่ห้า อ่า แล้วก็ควักธรรมดา นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แถวที่สี่นะคะ ก็จะ สักครู่นะคะ แถวที่สี่นะคะ ก็จะเป็นเอ่อโซ่สามนะคะ โซ่สาม แถวที่สี่ก็จะเป็นโซ่สาม อ่ะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพอสามคอนะคะ พอสามคอ พอสามคอ หนึ่ง สอง สาม นะคะ แล้วก็จะเป็นโซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ สำหรับตรงนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นโซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็จะเป็นพอสามคอนะคะ ถักคร่อม ถักคร่อม เห็นชัดไหมคะ อ่ะ ถักคร่อมโซ่ตรงนี้นะคะ สามครั้ง หนึ่ง หนึ่ง นะคะ สอง สาม นะคะ เสร็จแล้วเราก็โซ่ห้า อ่า แล้วก็พอหนึ่งคอนะคะ อ่า เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็โซ่ห้า แล้วก็พอสามคอนะคะ อ่า หนึ่ง สอง นะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ การเริ่ม การเริ่มแถวใหม่นะคะ ก็คือเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือใช้โซ่ห้าเหมือนเดิม ก็จะเป็น เอ่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ แล้วก็มาควักธรรมดาตรงนี้นะคะ แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ แล้วก็มาควักธรรมดา ก็คือคร่อมกันเองนะคะ สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็มาควักธรรมดา ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็มาควักธรรมดานะคะ แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็พอหนึ่งคอค่ะ ก็เป็นอันจบแถวการเริ่มแถวที่หนึ่งนะคะ เราก็จะไปซ้ำกับแถวแรกนะคะ ลวดลายก็มีประมาณนี้นะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟัง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ